พี่ทนายนรวิชญ์ครับ
ครับ
กรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเกี่ยวกับการซื้อ ที่ดินของบริษัทแสนสิริ ว่าเป็นการเลี่ยงภาษีหรือไม่เลี่ยงภาษี มีหลักการดูยังไงครับพี่
เอาอย่างนี้เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นการขายที่ดินของเจ้าของที่ดินหลายคน หลักการมันดูอย่างนี้ครับว่าเจ้าของที่ดินหลายคนเนี่ยเขาดูตอนได้มาของเจ้าของที่ดิน ถ้าได้มาพร้อมกัน แต่เวลาขายเนี่ยไม่ว่าจะขายวันเดียวกันหรือขาย ต่างวันต่างเวลากันก็ตามเนี่ยเวลาเสียภาษีเนี่ยเขาให้เสียภาษีในหน่วยเดียวกัน ก็คือในนามห้างหุ้นส่วนหรือคณะบุคคล แต่ถ้าเจ้าของที่ดินได้มาคนละวันกัน แต่เวลาขายไม่ว่าจะขายวันเดียวกันหรือขายต่างวันกันก็ตามเสียใครเสียมัน แต่ละคนไปอันนี้คือหลักการ ถามว่าหลักการนี้มาจากไหน มาจากคำสั่งกรมสรรพากรที่ปปนะป.100/2543 เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2543 ข้อ 4 วงเล็บ 2 ไปดูได้ เขียนไว้เลยว่าถ้าเจ้าของกรรมสิทธิ์รวมเจ้าของที่ดินเนี่ยหลายคน ได้กรรมสิทธิ์มาคนละวันกันเวลาขายเนี่ยก็ต่างคนต่างเสียไม่ว่าจะขายวันเดียวหรือหลายวันก็ตาม อันนี้มีคำสั่งกรมสรรพากรแน่นอนอยู่แล้ว แต่สังเกตไหมก็ว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเขาไม่พูดถึงเนี่ยการตอนที่เจ้าของที่ดินเขาได้มา ว่าได้มาวันเดียวหรือต่างวันกัน แต่เขามาพูดเฉพาะวันขาย พี่เข้าใจว่าเสมือนหนึ่งว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเขาก็ต้องรู้ข้อเท็จจริงก่อนที่มาพูดเรื่องนี้ เขารู้วันขายเขาก็ต้องรู้ว่าผู้ซื้อ หรือเจ้าของที่ดินอ่ะเขาได้มา วันเดียวกันหรือต่างวันกัน คิดว่า เข้าใจว่าเขารู้
พอดีผมดูจากข่าวนะครับ เห็นว่าทางคุณเศรษฐาเนี่ยได้มอบหมายให้ทีมทนายความ แจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์ผลจะเป็นยังไงครับพี่
ก็คำสั่งกรมสรรพากรเนี่ยมันมีมาปรากฏอยู่แล้วตั้งแต่ปี 2543 ฉะนั้นการที่คุณชูวิทย์มาพูดพี่ว่าเขารู้อยู่แล้วเรื่องคำสั่งนี้ แล้วก็สังเกตจากที่เขาไม่พูดถึงการได้มาวันเวลาได้มาของเจ้าของที่ดินพูดเฉพาะวันขาย พี่ว่า น่าจะเข้าข่ายนะ ถ้ามีการฟ้องร้องจริงก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง
ขอบคุณครับพี่